เดี๋ยวพอหอมปากหอมคอครับ แต่ว่าคงยังไม่ได้นั่งช้างเพราะเดี๋ยวต้องรอผู้มีอุดมการณ์เดียวกันไปนั่งช้างก่อนละกันโดยรอบหน้านะครับ